สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองครึ่งสลึงทองหนึ่งสลึงทองสองสลึงบอกค่ากำเนิดประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ต้องสุกราคาทองแม่ต้องใบราคาทองออโรราไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะมีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ